ผมเราอยู่ที่ร้านส้มตำทอบอครับส้มตำสูตรเด็ดของจังหวัดอุบลราชธานีของเราครับ โอ้ย ขึ้นชื่อลือชา ปลากับไก่ เนี่ยมีโอกาสมาชิม ทอบอครับสัญลักษณ์ของเขา อ่ากำลังให้น้องๆครับผมมาดูเมนู ของส้มตำทอบอของจังหวัดอุบลราชธานี นำทีมโดยเจ๊ใหญ่ของเรา ได้ครับ นี่ครับผมส้มตำทอบอครับมีโอกาสมาลองมาชิม ส้มตำทอบอครับ อุ้ย บรรยากาศนะครับ มีโอกาสมาดู ขึ้นชื่อน่าจะอันดับหนึ่งในเรื่องของร้านส้มตำของจังหวัดอุบลราชธานีใหญ่โตมากครับ บรรยากาศร้านส้มตำทอบอของดีเมืองอุบลราชธานีดูน้องแนนครับผมเอ้ยสวบบาบรถ อันนี้ตำอะไรครับแนน
สองร่องมันไปใส่สองร่อง
ตำปลาครับส่วนตอนนี้ โอ้อันนี้เป็นไก่ย่างห้าดาว
ไม่นิวนิว
ครับผมแล้วก็ปลาครับเมนูทีมงานของเรา
สองรองแล้วไปไหนสองรอง เราตั้มกับรองกำเนินไปไหน เออโทรหาไปเนี่ย เออโทรหาไปเนี่ย
บิววันนี้ตำอะไรครับ
อ๋อ
ตำทะเลครับอันนี้
ตำทะเล โต้งครับ
ครับ
เมนูเด็ดที่นี่แนะนำหน่อยครับ
ขอแนะนำปลาครับเพราะว่าปลานี่ไม่ใช่ปลาธรรมดานะครับ
เป็นปลา
ได้ตายแล้ว
เป็นปลา ครับผม สุดยอดครับ ทีมงานสวบ
ปลาที่เล่นหอสายตา